ขากบผัดใบยี่หร่าต้มยำกบครับหนังกบทอด
ครั้งแรกของโลกกับการกินกบกบกบ
แน่นไหม
ถ้าเปรี้ยวน้อยกว่า 7UP Lemon Soda นะไม่กินนะเดี๋ยวขอชิมให้
อ่า
ทำไมถึงต้องพามาไกลถึงเชียงรายคืออาหารเหนือกรุงเทพก็มีค่ะ
มาทำไม ไม่บอก กินอาหารเหนืออาหารใต้กินที่กรุงเทพมันกินได้แหละแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเราได้เปลี่ยนบรรยากาศและชีวิตมาแซบมาจอยได้เดินทางได้เห็นบรรยากาศมันจะเลิศ energy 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 ห้ามเอาอย่างงี้
ฟู้ดเหรอ
แล้วความแซ่บสมัยเด็กให้ฟังหน่อยซิว่าแบบเรามีความเปรี้ยวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ความแซ่บสมัยเด็กเหรอ สมัยป.4 เนี่ยเป็นฮอตมากเป็นแบบว่า
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงว่าเป็นหนึ่งเป็นหลานกำนันถูกจับจ้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยงานถือป้ายหน้าโรงเรียนก็ต้องเป็นเราเท่านั้นอะไรเงี้ยหนุ่มๆก็จะชอบคือทุกวันน่ะจะต้องมีจดหมายใต้โต๊ะ
คือจดหมายชมหรือจดหมายด่า
จดหมายบอกรักเลยคือมันเยอะมากจนเรารู้สึกว่าหนึ่งเราอ่านไม่ไหว
เนี่ยเวลาเล่าเรื่องที่มันไม่มีเพื่อนในปัจจุบันอยู่ในสถานการณ์หรือว่าแบบมันย้อนกลับไปตรวจสอบไม่ได้ในยุคที่ไม่มีกล้อง
อ่ะแล้วมีไหมล่ะเราเอาสมัยประถมมีไหมล่ะความแซ่บมีไหมล่ะ
ของฉันมีอยู่แล้วสมัยก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบเวลาแบบผู้ใหญ่มาบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พ่อขอยืมไม้ขีดไฟแน่
เป็นไง เออ เออเออ
พ่อก็อ๋อไม่ยังเอาไปเปิดเลน
อ่า
ประมาณ5 นาทีไอ้พานลูกมึงเผากอฟ้าลูกมึงเผากอฟ้า อันนี้ก่อน
อันนี้คือความแซ่บสมัยประถม
ความแซ่บที่เล่าเนี่ย energy มันเริ่มมาแล้วเห็นไหมล่ะแต่ถ้าคุณอยาก energy มาคุณต้องมาร้านนี้
ร้านไหน
นี่ป้ายอยู่ข้างบนไม่อ่านเลย
ร้านกุ้งเต้น
อ่ะกุ้งเต้นช่างไรเต้นยังไงเต้นช่างไรเต้นเต้นเต้น
แตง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 
อย่าพี่รุ่นหลังๆเวลาสุยเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่เต้นฉันว่าเป็นดังปากว่าเขาติดพูดทอมคนหนึ่ง
เขาว่ากันว่าไง
<laughs> เดี๋ยว
เราเป็นคนซ่าไง
เอาไป
เอาไปกินไปกินป่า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 7UP
หาพี่เจ้าของไป
Lemon Soda เปรี้ยวซ่าคู่มื้อแซ่บเย็นๆกับ 7UP Lemon Soda
โอเคกล้อง speed แล้วนะครับ
เน่นะ
ของแนวได้
เจ้าถิ่นเมืองเชียงราย <coughs> และแน่นอนมาเชียงรายเราก็ต้องมาพบเจอกับคนที่ซ่าที่สุดในเชียงรายนั่นก็คือ พี่มิวสวัสดีค่ะ ยังไงพี่มิวเล่าสิ
ร้านเราอะครับจะเน้นเป็นพวกแบบอาหารในพื้นที่แล้วก็ถึงพริกถึงขิงจานใหญ่ชามโตแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
local food ที่คนในพื้นที่กินจริงๆจริงๆหนูทำงานเบื้องหลังแต่วันเนี้ยอยู่ข้างหน้าไงบอกพี่หยาดมาแบบ
รับหน้าที่อะไรในร้าน
หนูสวยหนูสวยไง เขาก็เลยส่งหนูมาหาพี่หยาดหนูเป็นลูกสาวในคุณแม่
นี่แสดงว่า นี่คือแสดงว่าตัวจี๊ดที่สุดของร้านเลยใช่ไหม
ตัวจี๊ดที่สุดของร้านครับ
งั้นขอฟัง10 เมนูเด็ดของร้านกุ้งเต้นเชียงรายหน่อย
ใช่เป็นแกงตูนใส่ปลาครับวันนี้เราใช้เป็นปลานิลซึ่งแกงตูนของเราแบบจะแซ่บแล้วก็จะมีความเปรี้ยวปลาเนี่ยลูกค้าไม่จำเป็นต้องโฟกัสก็ได้ครับว่าเป็นปลานิลสามารถเลือกปลาช่อนปลาคังปลาทับทิม
ค่ะ เปลี่ยนปลาได้
ได้
จริงปะเนี่ย
แต่ YARDPIRUN มีอยู่ปลาหนึ่งที่กินทีไรก็แบบเศร้า
ไม่มีในเมนูก็มี
ปลาอะไรครับ
ปลา
ปลาใจไปเท่าไหร่เขาก็ไม่รักปลาใจไปเท่าไหร่เขาก็ไม่รัก
อ๋อชอบเห็นกับตาเจ้าพระใจก็จะ
อ๋อจนมาเห็นกับตา
หนูได้อยาก เลิศเลิศ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะบอกว่าวันนี้ที่มาหาพี่วิวเนี่ยพี่วิวคือใครวะพี่มิว
พี่มิว
พี่มิว
จะบอกว่าวันนี้ที่มาหาพี่วิวเนี่ยนั่น
มิว
<laughs> เทค3
แฟนชื่อวิวเหรอ
ไม่มี
มีอะไรกับ
คือจะบอกพี่มิวว่าเหตุผลที่มาหาพี่มิววันนี้เพราะว่า 7UP LemonSoda เนี่ยเขาให้มันล่าท้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดทุกคนบอกโอ้โหอาหารเหนือมันจะไปเผ็ดมันจะไปอะไรยังไงเราก็เลยต้องมาที่ร้านกุ้งเต้นวันนี้อย่าให้เสียชื่อชาวเหนือนะพี่
อ่า อืม ได้ได้ได้
เมนูต่อไปเลยครับ
แจ่วฮ้อนหมูครับน้ำจิ้ม2ตัวที่เราให้มาเติมเพิ่มได้ด้วยครับไม่มีการคิดเพิ่มมีทั้งหมูทั้งปลาทั้งทะเลอย่างเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย
ค่ะ แล้วน้ำซุปอ่ะมันมีความเป็นเหนือนิดนึงไหม
จะเป็นเบสมาตรฐานทั่วไปเลยครับถ้าเป็นเหนือจะต้องตัวนี้เลยครับเป็นแกงแคจีนหมูครับเป็นจีนหมูแห้งด้วยนะครับมันจะแซ่บมากอันนี้เราต้องคนนิดนึงครับเดี๋ยวนี้พริกมันค่อนนิดนึงนะครับ
ค่ะ เป็นจิ้นหมู มาเดี๋ยวนี้แบบ <laughs> ขอดมดูหน่อยแล้วกัน
นะ ได้ครับมันจะหอมมาก
ระวังเข้ารูจมูก
หอมหอมจริงเดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาชิมอ่ะต่อไป
<laughs> ต่อใช่ครับ ต่อไปก็คือจะเป็นกุ้งทอดสมุนไพรครับก็คือจะเป็นกุ้งฝอยทอดเนี่ยแหละครับอันนี้
ค่ะ แต่เป็นกุ้งฝอยที่ตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่ครับอันนี้ได้ทานได้ทุกวัยเลยครับ
1 เดือน
อายุ 1 เดือนกินได้ยัง
1 เดือนนี้ยังไม่แน่ใจว่าได้ไหม
เอาเป็นว่าใครเคี้ยวได้ก็กินได้อ่ะ
เคยกุ้งอาจจะติดเหงือกเด็กอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่ก็ติดเหมือนกันนะ
อะไร
ติดใจเขาแต่เขาไม่ติดใจเรา
ฮะ ฮะ จนมาเห็นกับตา
จน จบ
ขากบผัดใบยี่หร่า
จะบอกว่าไม่เคยกินกบเลยนี่จะเป็นครั้งแรกที่กินกบ
จริงเหรอ
ฮะ
อันนี้คือเคยกินแล้วก็กลัวเหมือนกัน
กลัวอะไร
ใช่ไหมคะ
แต่มันก็เหมือนไก่นะครับ
ไม่แต่พอมาเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยคือไม่กลัวละ
ไม่เนาะ
ใช่
น่ากินมาก
จอผักกาดครับก็เป็นกระดูกอ่อนครับความเข้มข้นของเราจะชัดเจนมากเนี่ยเพราะตุ๋นเราเคี่ยวไว้นาน
โอ้แต่ร้านนี้แบบว่าเครื่องเข้มข้นจริง
ใช่ครับหนึ่งเมนูเด็ดของเราก็คือลาบปลานิลครับนอกจากเราได้แค่ลาบปลากับผักมาแล้วเรายังมีน้ำซุปที่มาจากตัวเนื้อปลา
ค่ะ ค่ะ ทำไมคนเหนือกินลาบเสร็จต้องมีน้ำซุปตบ
ให้มันแบบล้างคอ
นี่มันมาด้วยกันไง
ไม่งั้นจะให้มันโล่งคออย่างนี้ใช่ไหม่
ใช บางครั้งมาเสิร์ฟให้ลูกค้าลูกค้าบอกเฮ้ยไม่ได้สั่งเปล่าครับเราใช้ปลาทั้งตัวให้ลูกค้าลูกค้าก็ต้องคุ้ม
อ๋อคือถ้าสั่งลาบคือจะมีน้ำซุปมาให้ด้วย
ใช่
ใช่ครับมีให้เลยต้มยำกบครับโตยาโกะอาหารญี่ปุ่นตอนที่สมัยพี่หยาดเรียนอยู่ญี่ปุ่นไงโตยาโกะ
เลย
ใช่ไหมครับเห็นได้ชัดมาก
อันนี้มันเห็นความแบบสีมันยังเหมือนเดิมอยู่ถ้าวันนี้ฉันผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะกินทุกเมนูกบที่พี่ให้มาก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ก้าวข้ามความกลัวไปอีกอย่างหนึ่งในชีวิตนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัว
จริง
ปกติ
มาก
จริง
งูสิงนะที่เรากินน่ะ
กินแย้ครับ
ปลานิล
อ่ะ
ลุยสวน
ปลานิลลุยสวน
ใช่ตัวนี้แซ่บครับน้ำจิ้มนี่คือหอมมีทั้งเครื่องพริกเผามะกรูดตะไคร้อย่างเงี้ยครับสมุนไพรแล้วเราอะแล่เอาแต่เนื้อมาให้ครับติดก้างน้อยมาก
ค่ะ หรออย่าให้เห็นมีก้างนะฮะ
ใช่ นั่นแหละ ตำมะเขียครับ
ตำมะเขือ
<laughs> ตำมะเขีย
ก็คือตำมะเขือ
ทานกับไข่ต้มเงี้ยครับมันก็จะหอมนัวคือที่ร้านมันจะนุ่มมากคือเราตำจนแบบแหลกละเอียดเลยน้ำพริกอ่องครับถ้าหลายๆที่อ่ะเขาจะไม่ได้ใส่ถั่วเน่าใช่ไหมมันจะดูเหม็นๆใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเราจะใส่ถั่วเน่าเข้าไปด้วยเพื่อความเป็นเมือง
ค่ะ ต่อไป
original ยิ่งขึ้นมันก็จะมีความหอมของกลิ่นถั่วเน่า
ความมันๆเนาะ
ความคั่วอะไรความตำถั่วเน่าแล้วก็ผัดพริกอย่างเงี้ยครับกินอะไร
น้ำลายไหลน้ำลายปุ๊
คนเวลานึกถึงอาหารเหนือก็จะไปกินเชียงใหม่รสชาติของอาหารเหนือเชียงรายกับเชียงใหม่ต่างกันยังไง
ร้านเราเนาะเราเป็น local food นะครับเราจะทำรสชาติเหนือจัดเราจะไม่ทำเป็น
ค่ะ
base ของนักท่องเที่ยวเราไม่ใช่ร้านอาหารใน list ทุกคนอาจจะคิดว่าอาหารเหนือมันจืดแต่ถ้ามาร้าน
คนเหนือก็เช่นกันเขาบอกว่าคนเหนือแบบว่าจืดชืดจริงไหม
แซ่บ แซ่บ ไม่จริงครับ
เอาไหนโชว์ให้เขาดูหน่อยมันยังไง
นั่นแน่
ต้องหนูต้องโชว์ยังไงอ่ะต้องดวลด้วยน้ำซ่าที่มีฟองครับเพราะว่าเชียงรายคืออันดับต้นๆของความแซ่บตรง
เน่
ดวลกันหน่อยซึ่งน้ำ
นี้
แล้ว
ซ่าที่มีฟองที่เราพูดถึงก็
ก็คือ
7UP เลมอนโซดาตัวนี้ครับ
เซเว่น เน
ผมชิมแล้วก็คือแบบมันไม่ได้หวานเกินไปอร่อย
่ ไม่มีน้ำตาลแล้วเขาผสมน้ำเลมอนแท้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรากินไปพร้อมกับอาหารเพิ่มความแซ่บ
ใช่อีกสองเมนูอีกสองเมนูอีกสองเมนูกุ้งเต้นครับถ้าเปิดออกมามันก็จะเต้นเลยเนาะครับมันก็ต้องแบบ
ว่ามา มันก็จะเต้นเลย
เพลงอะไรฮะที่กุ้งจะเต้นของร้าน
ไม่หวานจริงๆอะไร ว่ามีคนละมาอะไรอย่างงี้ครับ
ขอโทษนะขอเถอะถ้ากุ้งเปิดมากุ้งจะเต้นเพลงนั้นแล้วฉันขอแล้ว
ฮะ
อันสุดท้ายเลยที่จะแนะนำนะครับก็คือหนังกบทอดซึ่งแน่นอนเราเห็นจากร้านอื่นน้อยมากครับ
ค่ะ เอาเลยไหม
เอาเลยครับ
เริ่ม
มาเมนูไหนเป็นเมนูแรกดี
จะลองเป็นแกงแคจีนี้ความแซ่บความแซ่บ
แกงแคแกงแคแกงแคใส่เป็นหมู
แกงแค
ใช่เป็นจีนแห้งครับแต่เป็นหมู
แดดเดียวเป็นจีนแห้ง อยากได้ข้าวนึ่งมีกับเจ้าคือมันเผ็ดนะแต่ว่ามันอยากกินอีกอ่ะ
หนูไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรมันจะหอมกลิ่นเม็ดมะแขวนกลาง
อ๋ออันนี้ก็คือใส่มะแขวนเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วคือพอเป็นความเป็นเนื้อแห้งอ่ะมันหอมขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
ใช่
งั้นขอไปที่กุ้งฝอยได้ไหมคะ
ได้ครับ กุ้งฝอยทอดสมุนไพร
แล้วสมุนไพรที่ใส่ลงไปมีอะไรบ้าง
อ๋อตัวนี้จะเป็นพวกใบยี่หร่าครับกับใบมะกรูดทอดกรอบอย่างนี้ครับมันยังกรอบอยู่ใช่ไหม
ตาโต อันนี้อร่อยหรือว่าตึงโบครับผมที่ตา
ไม่กุ้งแทงเหงือกกุ้งแทงเหงือก
<laughs>
นึกว่าจะแบบเหมือนแค่หอมกุ้งแต่อันนี้คือสมุนไพรหอมมากดีจริงๆดีจริงๆหนึ่งตัวใหญ่สองสมุนไพรหอมจริงแล้วนี่ขนาดตั้งไว้เป็นโอ้โหกี่ชั่วโมงแล้วที่เราถ่ายกันอะบอกเคล็ดลับได้ปะล่ะ
ใช่ครับ ครับ เคล็ดลับบอกไม่ได้ว่าเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน
พูดขนาดนี้ พูดขนาดนี้แป้งโกกีต้องขึ้นมาแล้ว
อ่า คือว่า
ผงชูรสใส่กี่ช้อนผงชูรสใส่กี่ช้อน อันนี้คือลาบปลานิลถูกไหม
ได้ได้ได้ ใช่ครับนี่คือลาบปลานิล
แล้วทำไมสีมันถึงเข้มข้นขนาดนี้
ก็คือเราเน้นเครื่องอะดูครับแล้วเราก็ไม่ได้สับปลาให้มันละเอียดเกินไปนะเพราะเราให้ต้องการให้ลูกค้ามี texture ในการเคี้ยวเนื้อปลาด้วยอะครับ
อยากเอาลอง
ว้าว
เป็นลาบปลานิลที่นัวหอมกรอบจริงๆเขามีโซนข้างในร้านด้วยนะแต่ว่านี่เลือกขอนั่งข้างนอกเพราะบรรยากาศดีมาก
ใช่ครับ ใช่มันอีกมุมถ้ามาทันโต๊ะนะ
ลาบปลานิลคุณต้องกินคู่กับน้ำซุปปลานิลเขาด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อใช่ใช่ใช่ผม
ก็คือเราแล่เอาเนื้อปลานิลไปลาบถูกไหม
ใช่ครับแต่ว่าส่วนกระดูกใช่ครับให้มันหอมแล้วก็ใส่
เอาหัวมาต้ม
โอเคครับ
ขอลองหีบน้ำดูก่อนเนาะ
งานสดเนาะโอเค
คุณอยากพี่นุ่นขอเสียงหีบเป็นแนวสามช่าได้ไหม สมัครนะครับออกคูดังนะครับ
เห็นใสๆอย่างเงี้ย
เข้มไหม
ก็ใสแหละก็ใสแหละ <laughs> คือน้ำใสแต่รสชาติเข้มข้นอร่อยขอแทะเนื้อนิดนึง
เป็นน้ำล้าง ตรงท้องปลาเลยครับ
เฮ้ยรู้นะว่าชอบอ่ะมาเร็วๆใครจะเอาไปหนึ่งสองสาม
เปื่อยมากครับ
ไม่ได้ให้อาหารฉันครับ
โทษนะมึงบังกล้องมิดเลยตอนเนี้ยโอเคหนึ่งสองสาม
เอากล้องหลักตัดไปคู่กับ
พูดไปยังไง
อืม
นี่ขนาดของปลาแต่ว่ามันไม่เลี่ยนเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าท้องพะโลงจะใหญ่กว่านี้อีกจะบอกให้
ใช่
ขอบคุณครับพระอาจารย์ตา ระวังก้างนะครับผม
เมนูต่อไปลองเป็นปลานิลลุยสวนไหมครับแซ่บอีกแล้ว <laughs> แต่ละอย่างที่ให้พี่ลองแซ่บทั้งนั้นเลยครับ
เมนูคือแซ่บๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับก็คือถึงเครื่องจริง
ก็คือของเหนือเขาแซ่บนะ
ส่วนไหนของปลาคือ the best
ๆจริงๆอ่ะชอบส่วนตรงท้องหรือว่าตรงตัวกลางของปลาครับใช่
ไม่แล้วประเด็นคือจานใหญ่มาก
จานใหญ่มากราคาย่อมเยาด้วยนะครับบอกไว้เลย
อ่ะอย่างนี้จานเริ่มนี่เท่าไหร่
ตัวนี้น่าจะหลักร้อยครับ
โอ้โหอย่าไปกินขนาดนั้นกินทั้งจานเถอะ
มันจะยมไปนิดนึงละแต่มันยังอร่อยอยู่
ยังได้อยู่ อร่อยอ่ะเมนูต่อไป
ลองเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องเผ็ดมากไหมครับเป็นตำมะเขือ
เอามาจ้วงเอามาจ้วงจริงๆมันต้องใช้มือกินค่ะจังหวะคุยนะมันจะมือมันต้องตวัดอย่างนี้นะ
ต้องมี step การบิด
ต้องมีจังหวะ เอา
อันนี้กินโอ๊ะมากเจ้า
อันนี้กินข้าวหรือรสตักดินครับ
อร่อย
ใช่ไง
ทำไมหอมกลิ่นปลา
ปลาร้าครับ ปลาร้าเสียบไม้แห้งครับ
คือเอาปลาร้าที่เป็นตัวไปเสียบไม้แห้งตำจีใส่นี่อีก
ใช่ครับมันก็เลยหอม
อร่อยอ่ะอร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ
น้ำพริกอ่องไหมครับ
น้ำพริกอ่องได้ครับพี่มีบอกว่ากินน้ำพริกอ่องต้องกินกับแคบหมูเขาบอกว่าอย่าเพิ่งแกะเขาจะทำให้ดูว่ากินยังไงอ่ะ
ใช่มันอาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆแหละแบบเราขี้เกียจแบบแกะหนังยางเราก็เอามารัดไว้อย่างเงี้ยครับแล้ววิธีกินก็คือเราจะแบบ อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็มันก็แตกออกแล้วก็แกะออกมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็หยิบกินได้เลย
เฮ้ยภูมิปัญญานะเนี่ย นี่เป็นคนชอบกินน้ำพริกอ่องมาก
เป็นไง
เหมือนที่บอกเลยพอมีความถั่วเน่าอ่ะมันหอม เริ่มต่อเลยเมนูไหนคะ
แกงตูน
คือนี่เป็นคนชอบกินแกงตูนมากเพราะมันเปรี้ยว
ใช่ครับ
มันต้องเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่มันต้องกินแล้วสดชื่นอย่างเงี้ย
เปรี้ยวขนาดไหนอ่ะเปรี้ยวสู้7UP Lemon Soda ที่เขาใส่น้ำเลมอนแท้ๆได้หรือเปล่า แล้วนี่เขาไม่มีน้ำตาลด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วนี่เขามีวิตามินซีด้วยนะแล้วนี่เขาป๋องใหญ่ไซส์บิ๊กบึ้มเขา16 บาทเองนะรู้ปะเนี่ย ระหว่างรอหมูขอเติมน้ำนิดนึงนะครับเห็นไหมเนี่ย
ชัว
เฮ้ยมันซ่าจริงๆนะ
ก็ซ่าไง
นี่เราเปิดทิ้งไว้แล้วยังซ่า
นี่เปิดทิ้งไว้นานมากแล้วนะความเป็นเลมอนแท้ๆความเป็นโซดาแล้วเรายิ่งมากินกับอาหารแซ่บๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรากินแล้วมันอร่อยมากขึ้นมันเปรี้ยวซ่าคู่แซ่บกับมื้อเด็ดขออนุญาตชนแก้วหน่อยครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากที่แบบรังสรรค์เมนูอร่อยๆแบบนี้ให้กินดีใจมากที่ได้มาวันนี้เลมอนเซเว่นยัง
รอกันหน่อย
ลองกินให้ดูหน่อยเป็นยังไง
โอเค โอ้ ว้าว เรามากลับมาที่อาหารกัน
แกงตูน
แกงตูน
ถ้าเปรี้ยวน้อยกว่า7UP Lemon Soda นะไม่กินนะเดี๋ยวขอชิมให้
อันนี้คือเปรี้ยวหรือว่าจะคายอะไรครับผม
อุ้ยอันนี้แซ่บจริงแต่ไม่ใช่แบบเปรี้ยวเหมือนมะนาวนะเป็นมันความเปรี้ยวเหมือนแบบเปรี้ยวนัว
เหมือนงานมะขาม
เปรี้ยวเหมือนงานมะขาม
ใช่ครับแต่ว่าก็จะมีความเผ็ดตาม
มีความเผ็ดตามด้วยมันก็มีความเค็มนิดนึง
อาจจะเป็น
แล้วก็มีความหวานแล้วก็มีความขม
ไม่จริง
เอ๊ะหนูเริ่มงงร้านหนูแล้วหนูใส่อะไรลงไปผสมอะไรไหม
ไม่แล้วพี่เขาเป็นคนจริงจังเขาคิดตังค์
อร่อยอร่อยไม่มีกุ้งด้วยเหรอ
ใช่ครับจะใส่กุ้งฝอยเข้าไปด้วย
เมนูต่อไปเอายังไงดีเรา
กุ้งเต้นไหมครับต้อง
เฮ้ยเรายังไม่ได้เข้ากบสักอันเลยนะเนี่ย
ใช่
แล้วเวลากินก็กินต่อเนื่องไปเลยค่ะคอมโบ
เต้นแบบดีเจโซดาแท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 
โอเค
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว กุ้งเน่าหมดแล้ว
ตามผมนิดนึง ไม่ได้ดูสวยเลย นะครับ
โอ๊ย
อะไร
อร่อยมาก
แล้วจิ้มตาทำไม
คือเผ็ดอะเผ็ดมากรสชาติอื่นๆมันก็เด่นตามนั้นด้วยอันนี้ local ต้องชอบอะ
แต่ใช่ครับแต่ว่าเราใช้กุ้งสดจริงๆนะเลี้ยงไว้หลังร้านด้วย
ไม่เราเข้าใจว่าพวกกุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องสั่งมาจากทะเลไม่ใช่เนาะ
ไม่
บางเมนู
กุ้งใช่ครับเป็น
เราเลี้ยงเองได้
ครับ
อ่ะมาแล้วค่ะเมนูที่ทุกท่านรอคอยครั้งแรกของโลกกับการกินกบกบกบมีใครเคยแบบกินครั้งแรกเขามีอาการอะไรไหม
เขากินหมดจานเลย
เอาเหรอ
ไม่รู้
ลอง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 อุ้ยยังกรอบอยู่วันนี้ใจเนี่ย
อร่อยเหมือนหนังปลาทอด
หอมมาก
กบมันเพลินไงครับมันเหมือนเป็น snack ไอ้พวกนี้เราจะเสิร์ฟออกมาก่อนอาหารหลักเพราะว่าเหมือนแบบเราทานเล่นไว้ก่อนครับ
รู้แล้วอร่อยจริงๆนะ
อร่อย
รู้แล้วต่อไปครับ
ลองเป็นใช่ครับน้องกบผัดใบยี่หร่าครับมันเหมือนไก่เลยใช่ครับ
ขอใช้มือได้ไหม
ได้ครับตามที่สะดวก
ตื่นเต้นอ่ะมันนึกภาพตามอ่ะ
ทีนี้แบบตรงนี้เนี่ยเราก็ทานกับใบยี่หร่าตามนี่โอ้
มา
หนูต้องลุ้นตามเลยเนี่ย
ตื่นเต้นอ่ะ
แน่นไหม ว้าว
แต่มันอร่อยไง
อร่อย แล้วมันหา
กินกับใบยี่หร่าในใบยี่หร่าครับ
เนื้อมันแน่นเหมือนเนื้อไก่เลยแต่อันเนี้ย
เดี๋ยวเอาวาง
หวั่นใจอยู่เป็นงานน้ำซุปเนาะขอเป็นงานหีบน้ำก่อนได้ไหม
ได้ครับ
เบสน้ำซุปนี่คล้ายๆกับแกงอะไรคะ
ไม่ครับเพราะว่า
จะไม่เหมือนกับแกงอื่นๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่แกงแต่ละส่วนอ่ะมันอาจจะมีผสมอยู่บ้างแต่ส่วนมากเราจะตำให้มันแบบไม่เหมือนกันไปเลย
โอ้ยน้ำลายปู
คล้ายๆแกงแคนิดนึง
แต่มันเป็นต้มยำเนาะมันเป็นต้มยำทางเหนือครับ
อุ้ยแล้วเนี่ยเป็นส่วนที่ดีที่สุดด้วยนะงานน่องอ่ะ
ใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยหวางมังต้อง
หวางมังต้องตักด้วยเปรี้ยว
จบ
ครั้งแรกของโลกกับการกินกบ
ดาว <laughs> โอ้
คงคิดว่าเท่มั้ง
อร่อยหอมเนื้อแน่นไม่ได้น่ากลัวน่ากิน
เข้าใจไหมว่าทำไมเจ้าหญิงถึงจุ๊บกบ
เจ้าชายเป็นคนจุ๊บ
เจ้าหญิงจุ๊บละครเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ต่อจากนี้เนี่ยนะจระเข้ตัวเงินตัวทองเลนแมวอะไรกินได้หมดแล้วตอนนี้
กินเลย
บรรยากาศแบบนี้มันก็ต้องงานแจ่วฮ้อนหน่อย
ใช่ครับ
แล้วกินของเผ็ดๆกินของร้อนๆเนาะมาตบกับเครื่องดื่มซ่าๆอย่าง 7UPLemonSoda มันเข้ากันเข้ากันกับคุณผู้ชม
เขามาทวงหรือช่องคุณนะ
เอ้าก็มันเปรี้ยวซ่าคู่มือแซ่บอ่ะ
ก็ใช่ไง
7UPLemonSoda ผสมเลมอนแท้ไม่มีน้ำตาลขนาด325มิลลิลิตรอ่ะมีวิตามินซีลดเราแค่16 บาทอ่ะ มาชิมแจ่วฮ้อนกันหน่อย
อันนี้ถ้วยของพี่ยา
ปกติแจ่วฮ้อนเราจะนึกถึงแจ่วฮ้อนพะเยา เดี๋ยวมาดูแจ่วฮ้อนเจียงไฮ้หน่อยว่าจะแซ่บจะนัวขนาดไหน
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าได้มีแบบ ใดๆเนาะ
Local
เป็นไง
ตายได้เลยล่ะ
เอาสิ
เอา เนี่ย
เริ่มเลย
อร่อยมากคือ
กินตอนร้อนๆอากาศได้นะครับ
ธรรมดาก็คือว่าแซ่บแล้วเนาะแต่พอเป็นแจ่วฮ้อนอ่ะคือความข้นอ่ะดูดิ
โอ้ยสีคือเวอร์
ฮะ 7UP LemonSoda เปรี้ยวซ่าคู่มื้อแซ่บเย็นๆกับ 7UP LemonSoda ซุ้มกุ้งเต้นของเรามีทั้งหมดกี่สาขา
สาขาเดียวครับ
บอก location หน่อย
ที่หมู่บ้านหนองปึงครับจังหวัดเชียงราย
เปิดวันไหนกี่โมง
เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับเพราะว่า
ไปไหน
คริสเตียน
ไปโบสถ์
เราปิดร้านทุกชัยครับเปิด 10 โมงถึง 5 ทุ่มครับมีดนตรีสดทุกวันวันละ2รอบ
มีดนตรีสด
มีดนตรีสดครับแต่ว่าจะเป็นอยู่ช่วงเย็น
เป็นแบบ EP ที่ complete มากๆอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่มิวมากๆด้วยนะคะ
ยินดีมากๆ
ขอบคุณทางร้านกุ้งเต้นด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แตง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 
โดดนะอย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดดนะ เธอฉันเผากอฟางแบบคือบ้านอีสานมันจะมีกอฟางอยู่ข้างหลังบ้านดีที่คนข้างบ้านอ่ะเขายกชั้นหนีก่อนไม่งั้นก็คือตายคามือยายนีเกับตะพันนี่บอกกัน
อันนี้คือความแซ่บสมัยประถม
ความแซ่บ